สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเปรม Erik Ch อยู่กับเกม Heart of Iron นะครับใน EP ที่ 5 นะ ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำการส่งทหารไปบุกอเมริกานะครับ แต่ก็โดนของทัพอเมริกาเนี่ยตีตลบหลังทำให้ทหารเราเนี่ยต้องถอยร่นกลับมาที่เกาะอังกฤษนะครับ เพื่อเป็นการตั้งหลักอีกครั้ง ทำให้ทหารเราเนี่ยก็สูญเสียเป็นจำนวนมากนะ แต่ว่า เราก็รอดกลับมาเป็นบางส่วน ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือหลักๆนะครับ จะเป็นการ เสริมกองทัพใหม่อีกครั้งนะ แล้วก็เตรียมบุกอเมริกา ก็ EP นี้เนี่ยหวังว่าจะสามารถบุกอเมริกาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังบุกไม่ได้เนี่ยเราอาจจะเข้าร่วมสงครามกับสหภาพโซเวียต แล้วก็ จัดการโซเวียตก่อน ตอนนี้เราก็ต้องทำการเร่งทำการฝึกทหารนะครับ มาจำนวน เยอะๆเลยสำหรับการบุกอเมริกานะ แต่ว่า เหมือนว่าเราจะฝึกได้แค่นี้นะ เหมือนเขาจำกัดไว้ก่อนครับ ก็พันธมิตรเนี่ยอยากให้เราเข้าร่วมสงครามก็ได้เลย ไม่มีปัญหานะครับกับการสู้กับสหภาพโซเวียตเนี่ย ตอนนี้นะเราต้องจบกับอเมริกานะครับ แล้วก็น้ำมันของเราคือไม่พอ ทัพอากาศ บินไม่ก่อนก็ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าทัพเรือนี่สิ อยู่ไหนกันเอ่ย ตอนนี้ฐานทัพที่เราใกล้สุดของอเมริกาก็คือที่แถวแถวแคนาดานะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับการบุกอเมริกาเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีกองทัพบางส่วนของเรานะครับ ที่พยายามจะต่อต้านอเมริกาอยู่ตรงนี้ แต่ก็ อาจจะได้ไม่นานเท่าไหร่นะ เพราะว่าทวีปอเมริกาตอนนี้คือกลายเป็นฝั่งเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทัพอเมริกาตอนนี้มีโอ้โหเขาสร้างทหารมาเกือบ200แล้วนะ ก็ถือว่าเยอะมากเลย เมื่อเทียบกับช่วง EP ที่แล้วเนี่ยที่เป็นช่วงต้นนะ มีแค่ หลักร้อย ทางด้านรถถังผมก็วิจัยเอาไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้สร้าง จะเอาเป็นทางด้าน ทางนี้ก่อนเลย เป็นเหมือนยานเกราะนะครับ เคลื่อนที่เร็ว เอาไว้เป็นการ support ทหารราบ แล้วก็ช่วยให้กองทัพรถถังเนี่ยจะได้เคลื่อนที่เร็วหน่อย ตอนนี้การสร้างของเราก็ อาจจะตันๆหน่อย เดี๋ยวก็สร้างเพิ่มนะครับ เราวิจัยนิวเคลียร์มาแล้วนะก็ สั่งสร้างโรงงานเกี่ยวกับวิจัยนิวเคลียร์โดยเฉพาะเลย อยู่ไหนเอ่ย ใช่นี้ไหม ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์นะ อ่ะ ลองตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็พวก แร่นะครับ ที่ใช้สำหรับการผลิต เราสามารถสร้างเองได้นะ งั้นก็สร้างเอาไว้นะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย เกี่ยวกับการสร้างนะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ตันๆหน่อยก็นี่ครับ ของใหม่มานะครับ เดี๋ยวอัปเกรดก่อน จากเชอร์ชิลเนี่ยกลายเป็นรถถังหนัก ขั้นต่อไปของเราก็เป็น แบ็คพรินนะ แล้วก็ ทางด้าน เจ้านี่นี่เรามียัง อ๋อมีแล้ว ไหนดูซิเรายังไม่มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ที่ยังไม่มีเนี่ย เป็นรถถังเบานะ แต่เป็นเวอร์ชั่นของปืนใหญ่ด้วย Artillery อ้าว มีแล้วเนี่ยว่ะ น่าเป็นวาเลนไทน์หรือเปล่า วาเลนไทน์ก็มีแล้ว มันขาดอะไรวะเนี่ย โอ้ มีวาเลนไทน์2อันนะครับ คือเวอร์ชัน D โอเค สร้างมาไว้ AA นะครับ อัปเกรดใหม่ก็สร้างมา การวิจัยนะ เดี๋ยววิจัยทางด้าน ปืนใหญ่นะครับ ต่อต้านรถถังกระบอกใหม่เลย กองทัพพร้อมแล้วก็สั่งลงมาได้เลยครับ ฝึกเสร็จแล้วก็ลงมาได้เลย กองทัพใหม่ สั่งรวมครับ มีเกิน ก็สร้างเป็น หมวดใหม่เลย เป็นกองใหม่ แต่งตั้งครับ เป็นช่วงการสร้างครับ กองทัพกลับมา ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับในการ เรียกกองทัพกลับมาให้แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะไปบุกอเมริกา กองทัพแดงตอนนี้ก็คือถูกบุกหนักมากครับ แต่ว่าก็ยังต้านทาน พันธมิตรเอาไว้ได้นะ ก็ปล่อยให้เขาบุกกันไปครับ ทางด้านของโฟกัสเนี่ยเราสามารถกดตีทัพแดงได้เลยนะ สนธิสัญญายืมเช่าครับ ไม่ลุกลาน โอเค ปืนกระบอกใหม่ เดี๋ยวเอาบัฟเพิ่มไปก่อนครับ ตีแรงขึ้น ตอนนี้ของเราก็ไม่ขาดนะ คือมีของไว้ใช้ ถือว่าโอเคเลย ความเร็วการสร้างก็โอเคเช่นกัน War Support ครับ กดไป ทำให้ สนับสนุนสงครามครับ ประชาชนเรา อันนี้เหมือนแต่งตั้งนายพล คนใหม่ขึ้นมานะ โปรโมทครับ แจ็คเชอร์ชิลเหรอ เป็นตระกูลเชอร์ชิลเหรอเนี่ย เอาไว้ก่อนนะ มาใช้แต้มการเมืองนะ ซึ่งเรา ยังไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้กองทัพไทยเนี่ยถูกพม่าบุกนะครับ ซึ่งไทยเนี่ยไปอยู่กับฝั่งโซเวียต เราเองก็ช่วยไม่ได้นะ จอมพลป.เลือกที่จะไปอยู่กับโซเวียตเอง ก็โดนทางด้านทัพพม่าเนี่ย แล้วก็ วินชีฟรานนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างทหารมาเรื่อยๆครับ แต่ว่า เราเนี่ยยังสร้างได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวทำการเกณฑ์ทหารแบบวงกว้างครับ ตอนนี้อุปกรณ์ในการทำสงครามของเราเนี่ย ปืนเนี่ยมีถึง 100,000 กระบอกเลยนะ แล้วก็ทางด้านรถบรรทุกเนี่ยอีก 20,000 นะครับ ของ support ก็ประมาณ 7,000 นะ ซึ่งของ support เนี่ยเวลาเกิดสงครามเนี่ย บุกทีนี่แทบจะหายหวบนะครับ การสร้างไว้เยอะๆก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะงั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย การจะไปอเมริกานะครับก็ โอ้มันจะไปไงวะเนี่ย มีพันธมิตรใกล้ๆครับ สูงสุดก็คือตรงนี้ หรือไม่เราก็ต้องบุกขึ้นจากแนวนี้ครับ ซึ่ง มันไกลมากเลยนะ แล้วก็ต้องบุกผ่านคลองปานามาเนี่ย ขึ้นไปก็ ยากมากนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราบุกจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย อาจจะง่ายกว่า แต่ว่า แค่ตรงนี้เนี่ย supply ก็ไม่พอแล้วนะ เอาไงดี เดี๋ยวสร้าง supply ให้พันธมิตรที่อยู่ตรงนี้กัน สร้างเอาไว้ครับ สำหรับการเตรียมการยกพลขึ้นบก มีอะไรคือเราสร้างไว้ให้หมดเลย เอาล่ะ เตรียมบุกเต็มที่ฮะตรงนี้ เป็นบังเกอร์ทางทะเลครับ แล้วก็บังเกอร์แบบ ป้องกันทางบกด้วย กลายเป็นป้อมปราการทางทะเลของเราแล้ว ปืนใหม่ 200 วันนะครับ ไม่นานนะ แล้วก็วิจัยเอาไว้เลย ทะเลตอนนี้เนี่ย เราจะลองส่งกองทัพนะครับ ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหมนะ แต่ว่า จะลองส่งมา ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะกว่ากองทัพจะมาถึง ภารกิจนะฮะ ให้มาทางด้าน ตรงนี้ช่วยทัพเรืออิตาลี คำสั่งเป็นลาดตระเวนจู่โจมกัน ไหนดูซิว่ามาไหม เหมือนว่าจะไม่มานะ คำสั่งทางด้านทัพทะเลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยที่จะ แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นก็ ต้องขออภัย ทัพเรือไม่ยอมมาแฮะ ไม่สามารถเข้าถึงภูมิภาคได้ครับ เพราะเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้ ทางด้านการวิจัยครับ ก็ วิจัยเพิ่ม โฟกัส กดมา ตอนนี้เนี่ย รัสเซียคงไม่น่ารอดแล้วครับ ตอนนี้คือเราต้องทำการเตรียมบุก ทางด้าน อะไรเนี่ย โอ้ เหมือนว่าฮังการีครับ อยากเข้าร่วมกับเยอรมันก็ปล่อยเขาไป นักวิทยาศาสตร์ครับ แล้วก็วิจัยครับ เกี่ยวกับนิวเคลียร์ ทางด้านทัพเรือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยที่จะใช้เป็นเท่าไหร่นะ เมื่อเทียบกับทัพอื่นเนี่ย เพราะงั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ใครมีคำแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ผมก็ไม่เล่นมาสักระยะหนึ่งนี่ก็คือไปหมดแล้วนะครับ ความรู้ อยากจะรู้ว่าเราจะส่งทัพเรือมาที่เขตนี้เนี่ยได้ยังไงนะ แต่ว่าเหมือนว่ามัน เป็นพื้นที่สีแดงครับ เหมือนไม่ใช่อาณาเขตของเรา เราไม่สามารถไปได้นะ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะ อังกฤษ ตอนนี้ต้องรอแค่ ยูนิตทางการทหารนะครับ ลงมา อ้าว เหมือนว่าจะฝึกยังไม่เสร็จแล้วด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ สั่งฝึกเลย ฝึกเพิ่มเติมนะครับ ไม่เป็นไร ฮังการีครับ แพ้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทัพนี้นะครับ ฝึกเอาไว้ด้วย ให้ทหารเราเก่งขึ้นนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้สักพักแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้คือต้องการที่จะบุกอเมริกาอย่างมากครับ แค่หาทางไม่เจอ ไม่รู้จริงๆจะบุกยังไงครับ แต่ก็เป็นข่าวดีนะที่ว่าตรงนี้เนี่ย เริ่มที่จะมี supply แล้วนะครับ เราอาจจะต้องยืมท่าเรือเดนมาร์กหรือเปล่า แต่ว่าเดนมาร์กเนี่ยก็อยู่ฝั่งของทางด้าน พันธมิตรนอร์ดิกนะครับ ไม่รู้จะบุกอเมริกาเข้ายังไงเลยตอนนี้ ทางด้านตรงนี้ก็โอ้โห คือประชากรแออัดนะครับ ถ้าเกิดเราส่งทหารไปเนี่ยก็ ไม่ต่างจากการเอาทหารไปขาด supply เล่นๆนะ มันไม่คุ้มเอง เราต้องเปิดแนวรบใหม่ที่อเมริกาเลยนะครับ ไม่ก็แคนาดาโดยการยกพลขึ้นบก ก็สำหรับเกม Heart of Iron นะครับ ใครที่อยากจะดูแบบเวอร์ชั่นยาวๆนะ ก็ คงต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมต้องตัดบางส่วนออกไป แต่ว่าคลิปเต็มๆเนี่ยก็เป็นการจะตีประเทศหนึ่งเนี่ย อย่างประเทศใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้เวลาหลักชั่วโมงเลยนะ อาจจะ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไลฟ์สดได้เนี่ย ก็คงจะสนุกน่าดู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะไลฟ์นะ เพราะงั้นก็ต้องตัดไปให้คลิปเนี่ยเหลือสัก 30-20 นาทีนะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ ที่อยากจะดูเยอะๆ การจะแบ่ง part หลาย part เนี่ย มันก็ นั่นแหละ ค่อนข้างยุ่งยากนะ การจะตีอเมริกานะครับ เป้าหมายก็คือตีใน part นี้เนี่ย แต่ หนทางตีอเมริกานี่คือยังไม่เจอเลยนะ เป้าหมายหลักๆก็ว่าจะยกพลบกตรงนี้นะครับ แต่ว่า ทัพเรือเนี่ย ยังเอามาไม่ได้เลย ก็ถ้าเกิดใครพอมีความรู้นะครับ ของเกมนี้ก็ ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับ ว่าเราจะสามารถส่ง ทัพเรือเนี่ย ย้ายมาที่นี่ได้ไง ไหนดูดิ กดให้มาที่ฐานทัพนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่รู้จริงๆว่าจะมายังไง ฐานทัพเรือที่จาเมกานะครับ พยายาม อยากจะส่งทหารมาแต่ทหารเหมือนจะไม่มา อ่ะ รวมกองทัพเป็นกองทัพเดียว แล้วก็ มีการส่งกองทัพมาได้ไหม ปืนใหญ่อันใหม่ครับ โอ้ เหมือนว่ากำลังซ่อมแซมนะครับ งั้นก็ปล่อยไปอันเนี้ย ส่วนนี้เหมือนจะเป็นส่วนที่ซ่อมเสร็จแล้วครับ ก็มาเลย ไม่รู้จริงว่าจะย้ายทัพเรือมายังไง งั้น EP นี้เนี่ยก็สงครามอาจจะยังไม่มีนะครับ จะส่งไปช่วยตี ทางด้านโซเวียตก็ไกลอยู่ เพราะว่าแนวรบที่เป็นพันธมิตรฝั่งเราเนี่ยก็ มีแค่แนวรบนี้นะ 2 แนว แต่เพื่อนก็น่าจะไปเยอะแล้วอ่ะ นี่ ถ้าเกิดส่งไปเพิ่มนี่คือทหารจะติดลบนะครับ ทางด้าน supply เนี่ยอาจจะติดลบ คิดหนักคิดหนัก 24 กองนะครับ สั่งฝึกมา ตอนนี้เนี่ยคือการปั๊มทหารนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี โอ้ย กดผิดไปนิดนึง มาแบ่งกองทัพไว้ครับ แล้วก็สั่งฝึก อัปเกรด supply นะครับ อัปเกรดไปเรื่อย แล้วก็อย่าลืมนะครับชุด อันนี้เป็นเหมือนทหารแต่ละหน่วยนะครับ อันนี้หน่วยรบพิเศษ หน่วยรบพิเศษเหรอ ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะยังไม่เจอเลย เดี๋ยววิจัยเกี่ยวกับการยกบทขึ้นบกไว้แล้วกันนะฮะ อันนี้ต้องใช้ EP นี้เนี่ยก็คงจะเป็นการนั่งดูผมสร้างไปนะครับ EP ที่ 5 ก็ต้องขออภัยนะครับกับการที่บอกว่าจะตีอเมริกาเนี่ย แต่ตอนนี้คือ ต้องพยายามหาหนทางในการตีนะครับ แล้วก็ ไม่รู้นะครับว่าจะเอากองทัพเรือเนี่ยย้ายไปที่เขต จาเมกายังไงนะครับ ใครรู้เนี่ยก็กรุณา ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะครับ เราจะได้ไปต่อนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งนะ อยากจะศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูคลิปคนอื่นเอานะครับ ผมเองก็หาวิธีอยู่ตอนนี้ ช่วยๆกัน เดี๋ยวลองอัปเกรดเป็นปืนใหญ่ขั้นต่อไปแล้วกัน ยกเลิกการฝึก ทหารก็น่าจะมียศละ ประมาณนี้ ของก็ไม่น่าติดลบนะครับ เฮ้ย โห ปืนใหญ่ติดลบนะ คิดว่าตอนแรกเนี่ย ไม่มีอะไรติดลบแน่ๆ แต่ว่ากลายเป็นว่าปืนใหญ่เนี่ยติดลบ ก็ คงต้อง เร่งการผลิตปืนใหญ่เพิ่มนะครับ เพิ่มโรงงานการผลิตปืนใหญ่เป็น2เท่าเลยด้วยกัน ประมาณนี้ แล้วก็ทางก้าโรงงาน ทางด้านโรงงานเนี่ยก็สร้างเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไม่พอ ไม่มีพื้นที่สร้างแล้ว ยังพอมีอยู่ตรงนี้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นของเราด้วยครับ อังกฤษมีเกาะเล็กๆน้อยๆอยู่นะ เพราะงั้นก็นี่แหละ ถ้าไม่ซูมดูก็คือไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นของอังกฤษเนี่ย เพราะว่าอันเล็กมากเลยนะ โอ้อยู่ทุกที่จริงเว้ยอังกฤษ เป็นทางด้านจรวดด้วย อัพมา ตอนนี้นะครับเรามีเปอร์เซ็นต์การได้อยู่ที่ 10% นะถือว่าน้อยมาก แต่ถ้าเกิดเราส่งกองทัพเนี่ยไปบุก อเมริกานะครับ เราก็จะน่าจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอยู่ แต่ว่าจะบุกยังไงเนี่ย ก็ค่อยดูแล้วกัน ก็หลังจากจบ EP นี้ไปนะครับผมอาจจะเล่นหลังไมค์สักหน่อยนะครับ เพื่อให้คลิปเนี่ยไม่ยาวเกินไปนะใน EP หน้าเนี่ย อาจจะได้เห็นผมบุกอเมริกาได้เลย แล้วก็เป็นการเตรียมตัวกองทัพนะครับ ใน EP นี้เนี่ย ก็คงได้แค่สำหรับการเตรียมตัวนะ ก็คลิปนี้น่าจะยาวมามากพอแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายคลิปที่ผมต้องไปตัดด้วย แล้วก็มีเกมใหม่ ที่ ไว้สำหรับการลงนะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคนที่รับชมด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ EP ที่ 5 ขอจบไปเพียงเท่านี้